แต่มีหลายตัวมากๆเลยค่ะ
โอ้เอ้หุ่นเหมือนกันเลยเนาะ
ไม่ไม่ใช่
เฮ้ย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ Blind Traveler.
ตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังนะครับ น้องแอร์อยู่ข้างหน้าแน่น้องแอร์นะ
อือหือ
นี่มุมที่เราจะเดินไป เรา
เขาใช้น้องเป็นคนนำทางนะคะ
เรา เราสองคนเตาะแตะด้วยไม้เท้านะ น้องแอร์หันมาหน่อยนึง
ตอแต่นี่มันภาษาอะไรคือ
อ่า เนี่ยครับผม อ่า เราเดินด้วยไม้เท้าขาวไปสองคนนะครับ ภารกิจวันนี้เราต้องทำให้สำเร็จคือไป
ไป Mega Plaza วังอ่าสะพานเหล็กนะคะ
เอาไปไปหันหน้าหันหน้าหันหน้า
รีบมารีบมาไปเถอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ่า ไปกัน เราต้องเดินไปแยกหน้าใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวขวาเนาะ
ใช่แล้วอ่ะ ถูก
Google Map บอกเราอย่างนั้น
อืม
จะพาพี่ไปชนอะไรไหมเนี่ย
ไม่ทน
บุรีไหม
ไม่บุรี
อืม อ่ะ โอเค ตามกันนะครับ ว่าภารกิจเราจะไปสำเร็จด้วยสองคนแล้วก็อีกหนึ่งเทคโนโลยีหรือเปล่า
หรือเปล่าไปกันแล้วเราก็มาถึงจุดหมายต่อไปค่ะ
มามามา
นี่ก็คือ Mega Plaza นั่นเอง
สะพานเหล็กจ้า
โอ้โหเดินกันมา
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวส่องไปทางนู้นนี่คือทางเข้านะ เราต้องบอกว่ามีคนใจดีพาเรามาถึงเนาะ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
เพราะนี่คือครั้งแรกที่เรามากันเองสองคน แล้วก็คนไทยใจดีเยอะช่วยเหลือพวกเรามา
โอเค
ไป
แล้วเราจะไปติดตามอะไรต่อไปดูกันดีกว่า
อ่ะ น้องแอร์ พี่หาน้องแอร์เหมือนเดิมปึ๊บเลาะกันไปขอความช่วยเหลือเขาเรื่อยๆเนาะ
ข้างขวามันจะเป็นเหมือนประตูที่ปิด
เราจะไปดูอะไรนะวันนี้
ฮาชิโม
ฮาชิโมอ่ะ
และแล้วจุดหมายปลายทางของเราก็มาถึงจริง ๆ แล้วนะคะ
ครับ
เรามาเพื่อสิ่งนี้จริง ๆ นะคะ
มีพี่เขาพาขึ้นมาชั้นสี่นะ
ใช่แล้วนะคะสำหรับร้านชื่อร้านอาร์ตนะคะ
นี่นี่นี่ร้านพี่อาร์ต
และที่อยู่ในมือของน้องแอนนะคะ นี่ก็คือ
ไหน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 
ลิสโมอ่ะเพราะ
ไหนไหนปึ๊บอ่า เข้าไป
นี่นะคะ ก็คือ
อ้าวไม่ใช่ฮาจิโมนี่นะ
ฮาชิโมเขาบอกว่าเป็นรุ่นเก่านะคะลิสโมเป็นรุ่นใหม่เป็นรุ่นที่วิวัฒนาการเพิ่มเติมนะคะซึ่งก็ทำเอาเงินในกระเป๋าสั่นทีเดียวเชียว
อ่า อืม ตัวนี้มันมันฟักได้เหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ ก็จะเขาบอกว่าเป็นตัวกลมๆเหมือนกันมีสองสีขาวกับชมพูเนาะ
นู่นนู่นพี่อาร์ตอยู่นู่นนะ
ใช่แล้วค่ะเราก็อยู่ในช่วงตัดสินใจแป๊บหนึ่งเออ
อ่า อ่ะเดี๋ยวขอส่องไปรอบๆก่อนนะครับ
อันนี้ก็เป็นร้านของเล่นนะคะ
นี่คือร้าน
เต็มไปหมด
ใน
ฝั่งข้างหลัง
เมกะสะพานเหล็กนะครับผม อ่าแถวนี้เขาบอกมีมาเวลมีอะไรส่องเร็วไปขออภัยอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปสำรวจดูก่อน แล้วก็ปักตรงนี้ไว้เป็นปักหมุดไว้ก่อนกับร้านพี่อาร์ต
ใช่แล้ว
กับลิสโมชั้นสี่ใช่ไหมครับพี่อาร์ต
ครับสวัสดีครับ
อ่า โอเคครับ แน่ไปอุ้ย ตรงนั้นร้านโมเดลอ่ะ น้องแอร์เนาะ
ใช่แล้ว
น้องแอร์แอบดูอะไรนะรีวิวร้านลิสโมเหรอเอ้ย
ชอบรีวิว
บนเดียว กะไข่ลิสโม โอ้ อันนี้ เดี๋ยวเราก็ลองเลาะๆกันไปเนาะ
ตอนนี้เราขึ้นมาในเลื่อนมาเจอ นี่เลยปลาดินได้
อืม
แต่ว่า
มันตายแล้ว
มันตาย
ถ่านหมด
คิดว่าทันหมดค่ะ แต่ว่าเป็นปลา
นี่ตรงนี้เขามีก็อดซิลล่าด้วยเนาะเออของเล่นเยอะแยะเลยอะครับ เพื่อนๆครับผม
โอ้ใครมาต้องใจบาง
อ่า เออ กระเป๋ามีไหมตังค์อ่ะ
ๆมา
เนี่ยมาเจออะไรอยู่กับใครนั่นน่ะ
ไม่รู้หลายตัวเลย
ใช่ ใช่สนุปปี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่มีหลายตัวมากๆเลยค่ะ
เอ้หุ่นเหมือนกันเลยเนาะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
mission
complete
เนี่ย
นี่เลย นี่คือถุงผ้าสีขาว ข้างในสีแดง เปิดให้เห็นกล่องนิดเดียว นิดเดียวพอ นี่เลย เห็นแค่นี้พอ
ภารกิจของเราวันนี้นะครับ ในการมาด้วยกันสองคนนะครับผม
ต้องค่ะหลังจาก
แอร์กับ
แอร์กับพี่ลงค่ะ ก็หลังจากที่เราไปทานอาหารกันแล้วไปตามหาของที่เราอยากได้กันแล้ว เราก็กำลังเดินทางกลับ
ออล็อกหยุ่นเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็
ไปเมกะพลาซ่า
เดิน แหมวนท้องถนนให้เห็นไปเมกะสะพานเหล็กนะครับผม
ใช่แล้ว
ก็สำเร็จขึ้นไปถึงชั้นสี่กัน
สถานีวัดมังกร
ต้องไปตามหาของที่เราอยากได้
วัดมังกร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
อ่ะ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านสรุปวันนี้ภารกิจ
วัดมังกร Station.
mission
Please mind the gap between train and platform.
Complete ทั้งสอง complete ทั้งสอง mission เลยนะคะ
อืม
เย้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
Blind Traveler.